สวัสดีค่ะสวนมุมไม้บ้านมาพบกันอีกแล้วนะคะ บายสวนปลูกเพาะรักค่ะวันนี้ส่งการบ้านน้องแอดมินเจมช้าหน่อยนะคะลงปกติลงคลิปต้นสัปดาห์นี่เราจะลงกลางถึงปลายสัปดาห์เลย เนี่ยค่ะวันนี้มาชมสวนพี่กุ้งมีไม้อะไรมานำเสนอพวกเราอีกเนาะยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่ค้าอยากได้ฐานลูกค้าใหม่ๆเพิ่มอะค่ะยังไงเราก็จะได้มาติดตามชมนะคะก่อนอื่นเราไปพบกับพี่กุ้งก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่กุ้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อพี่กุ้งอีกครั้งหนึ่งเผื่อลูกค้ากดแชร์ให้แล้วจะมีลูกค้าใหม่เข้ามา
ก็ ถ้าเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ 0961961594 ครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย 0961961594 ครับ
0961961594 ค่ะเป็นไลน์ด้วยนะคะ
ครับ
ราคาต้นไม้ของพี่กุ้งจะไม่รวมค่าส่งนะคะ
ยังไม่ได้รวมส่งเลยครับเพราะว่าถ้าเรารวมไปเนี่ยราคามันจะดูแพงไป เราจะแยกออกไปแบบละเอียดเลยว่ามันคือค่าส่งเท่านี้ค่าต้นไม้เท่านี้ใช่
ค่ะเราก็ไม่ได้กำไรบางทีขาดทุนจากค่าส่งด้วยค่ะ
เพราะมันมีแค่เรื่องกล่องด้วยค่ากล่องอย่างกล่องที่เราเริ่มเนี่ยอยู่ที่40กว่าบาทแล้วตอนนี้ครับค่ากล่องค่านู่นค่านี่อีกหลายอย่าง
ขอ ค่ะ ไปรษณีย์ไทยค่ะ
ครับ
มาการันตีในคุณภาพแต่ว่าคุณภาพดีก็ราคาสูง
ก็เอาต้นไม้ก็ตามไซส์นะครับถ้าไซส์เล็กก็80 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าไซส์ใหญ่ๆรวมกัน3ไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกัน3กระถางอย่างเงี้ยก็ประมาณ150
ค่ะ
ค่ากัน
ต้นคลิปก็อธิบายกันหน่อยนะคะยังไงไปเริ่มตรงนู้นไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันใช่
จะได้ไม่ครึ่งกลางๆเรามาที่ไม้ไทยอันนี้
อ่ะ
ปริศนาค่ะ
ปริศนา
กระเถิบมาเพราะมันมีไม้ข้างหลังเป็นฉากมันจะ
เดี๋ยวเราจะยกให้ดู เพราะตัวนี้มันเป็น
ดูบักกล้องมั้งค่ะมันข้างหลังมันจะเป็นต้นไม้หมดเลยมันจะมองไม่เห็นต้นปริศนา <laughs> คือต้นไม้เยอะมากอะค่ะเนี่ยค่ะใบแล้วดอกเขาเพิ่งโรยไปนะคะเป็นไม้ไทยโบราณเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
อันนี้อยู่200ครับกระถาง11 นิ้ว
200 นะคะไม่รวมค่าส่งค่ะ
ครับ ความสูงก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับเมตรนิดๆเมตร20
ค่ะแล้วเราก็มาเริ่มกันข้างหลัง
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่อีกตัวหนึ่งไม้ฟอร์มสวยเหมือนกัน
อันนี้เป็นไม้ที่ให้ร่มเงานะคะเป็นไม้มงคล
อันนี้เป็นไม้ค้างปีของสวนเราแล้วก็แข็งแรงแล้วครับ
ค่ะ เศรษฐีเงินหนุน
เงินหนุน
ดอก สีปูนแห้งแล้วหอมสวยมากค่ะดูโคนต้นซะก่อน
ใช่ต้นใหญ่แล้วครับตัวนี้
นางอยากไปลงดินแล้วค่ะ
อันนี้ก็ไซส์อยู่เมตรกว่าๆเหมือนกันเมตร20นี่คือสังเกตที่ด้านหลังใบด้านหลังใบเขาจะเป็นใบเงาๆเหมือนสีเงินเนาะ
ค่ะจะเป็นสีเงินค่ะเศรษฐีเงินหนุนค่ะยังไง
เขาถึงเรียกเศรษฐีเงินหนุนใช่ใบสีเงินเงิน
ใครจะรับไปประดับบารมี
ตัวนี้ 250
250นะคะ
ถือว่าไม่แพงหรอกครับเพราะมันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เรามาไม้ประดับอีกต้นนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นไม้ฟอร์มสวยเหมือนกันครับอยู่ในตระกูลเล็บคุด
ชื่ อเล็บคุด
เล็บคุดห้าแฉกหรือเล็บคุดสีทองบางคนเขาเรียกสีทองบางคนก็เรียกห้าแฉกที่เรียกห้าแฉกเนี่ยเพราะมันมีอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยออกมาเป็นคล้ายๆมือ5 นิ้ว
ห้าแฉกด่าง ดอกเขาสวยมากนะคะแต่ต้องให้ได้อายุก่อนอันนี้ต้นสูงแล้วก็
ครับ เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางแค่นั้นเองเพราะว่าฟอร์มเขาใหญ่แล้ว
เขาอยากลงกระถางใหญ่กับพื้นดิน
เพราะว่ากระถางเล็กๆมันจะส่งง่ายและรากก็เยอะแล้วสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเนี่ยรากเยอะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ลงดินจะสวยกว่านะคะเล็บคุดห้
ใช่ อันนี้อยู่ 180
าแฉก 180
สูงประมาณ90 เซนครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นตัวนี้เหมือนกันที่มันเป็นไม้หายาก
แล้ว อันนี้มีดอกด้วยค่ะนี่ค่ะนี่เห็นแล้วชื่อโมกแดงค่ะ
นี่เดี๋ยว มกแดง
โมกแดงกว่าจะเลี้ยงได้ฟอร์มใหญ่เท่านี้
ไม้ฟอร์มเหมือนกันเนี่ยเขาก็ดอกเขาก็จะมีอยู่ตามเนี้ยเขาก็ซ่อนอยู่ตามใต้ใบ
เนี่ยค่ะ โคนใหญ่มาก
ครับเนี่ย
ค่ะโมกแดง
มกแดงอยู่320
320 อันนี้เกินคุ้มค่ะ
ครับไม้ฟอร์มกอไม้ฟอร์มกอแล้ว ถัดมาจะเป็นตัวนี้
อันนี้มา หมากนวล
หมากนวลด่าง หมากนวลด่างนี่เอา180พอครับ นี่สังเกต
180 นะคะ
นี่ลายของเขาสวยเหมือนกัน
ค่ะด่างอย่างงามเลยนะคะ
ใช่ ตัวนี้น่าสะสมนะครับเพราะว่ามันหายากอยู่ลายด่างอย่างเงี้ย
อันนี้สิคะใครที่ไปเคยไปวัดผาลาดที่เชียงใหม่ จะต้องเคยเห็น
มันเป็น
เป็นหูกระต่ายค่ะ
หูกระต่ายครับตัวนี้หูกระต่าย
ค่ะ
ความสูงก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆไม่นี่
เขาทำไมขายกันแพงมากแต่สวนแม่ค้าขายราคาย่อมเยาแบ่งกัน
ไม้ออกเป็นกอเนาะตัวนี้เป็นกอความเอาเราเอา250
ค่ะ สวยมาก เหมาะสำหรับ
เป็นไม้อย่างหนึ่งที่หายากด้วย
จัดสวน
ใช่ ไม้ฟอร์มสวย
tropical หาสวนป่าเหมาะมาก
ครับ ถัดมาจะเป็นตัวนี้ครับ
อันนี้จะเป็นเตย
อยู่ในตระกูลเตย
แต่ไม่มีกลิ่นเตยนะคะเตยทอง
เตยทอง
เตยทอง
สังเกตเขาฟอร์มเขาใหญ่เราเอาฟอร์มใหญ่มาให้
ใหญ่มาก
มาแบ่งกัน
เนี่ยค่ะมีรากอากาศขึ้นมาแล้วเขาจะตระกูลเดียวกันกับ
รากเยอะ รากเยอะมากต้องสมควรเปลี่ยนกระถางแล้วล่ะครับ
ใช่เขาตระกูลเดียวกันกับลำเจียกอะค่ะ
ใช่ใช่ทีนี้180แบ่งปันกันเนาะ
180นะคะ อันนี้มา มะลุลีอีกแล้ว
มารุลี
ส่วนนี้นะเริ่มต้นที่มะลุลีแคระมะลุลีด่างอันนี้มะลุลีปกติค่ะ
ใช่แต่ดอกเขาอย่างประมาณนี้ครับนี่ดอกตูม
หอมค่ะอันนี้คือดอกตูมสีเหมือนปีกฟลามิงโก้เลย
ตูมนี่ดอกบานครับ เขาก็จะมีดอกอยู่เรื่อย
อันนี้บาน
เขาจะมีดอกอยู่เรื่อยเนี่ย
ค่ะเป็นไม้เลื้อยนะคะ
ดอกเขาประมาณนี้ครับ บานเขาจะแฉกออกไปอย่างนี้
หรือ เราจะตัดแต่งให้เป็นพุ่มก็สวยค่ะ
ตัวนี้ 150
150 เอง
ครับ 150
เรามาดูมะเดื่อมาเลยอันนี้ใบจะใหญ่กว่านี้อีก 3 เท่าเลยนะคะ
ใบ นี่ขนาดต้นเล็กๆเนาะไว้อย่างแค่นี้เลยมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ใครที่มีเนื้อที่เยอะๆอะค่ะปลูกลงดินนะคะสวยมาก
เมื่อก่อนอาจจะแพงมากแต่นี้มาแบ่งปันกันราคานี้เราแบ่งปันเลยเอานี้150พอครับ
มะเดื่อมาเล ค่ะ
ครับแบ่งปัน
150นะคะ นี่เรามาที่นางเอกของเรา
ตัวนี้
พุตานค่ะอันนี้พุตานไทยเราเนี่ยนะคะตอนเช้าจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์เลยค่ะ
พุตาน ตานไทย
และนี่พอตกเย็นเขาจะสีชมพูเข้มขึ้นเข้มขึ้น
ที่ตุ่มๆอยู่เนี่ยคือดอกเขารอจะบาน
ดอกเยอะมากเลยนะคะ
ครับ พุตานนี่อยู่
ใบก็เป็นแฉกสวยอันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
220 เพราะมันเป็นต้นใหญ่แล้วครับถัดมาก็จะเป็นตัว
220 เนี่ยสวยมา ก อันนี้ก็พุตานแต่ยังไม่บานนะคะ
พุตานอีกตัวหนึ่ง
อันนี้พุตานญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นฟองเขาจะเล็กกว่า
เขาจะเหมือนโคมญี่ปุ่นนะคะ
ใช่เขาจะออกเป็นโคม
อันนี้จะสีชมพูนะคะ เพราะในตลาดมันจะมีสีขาวกับสีชมพู แต่สีชมพูสวยมาก
นี่100เนาะแบ่งกันครับแบ่งปัน
100 เดียวค่ะสวยจะเอาไปปลูกก็จะรักนาง
เนี่ยเขาเริ่มจะมีดอกแล้ว
ใช่ค่ะไปบานที่ลูกค้าเลย
แต่เขาจะออก คือเขาจะออกเป็นโคมนะครับไม่บานเหมือนพุตานไทย
ไปข้างหลังดีไหมคะ อันนี้เรามากันที่เน็กไท เน็กไท เป็น อะไรนะ เป็นไม้ไม่ใช่ฟิโลเนาะ
แอนโทเรียม
แอนโทเรียมค่ะ
ครับเนี่ยเดี๋ยวยกให้ดู
เท่าไหร่คะ
เพราะว่า อันนี้เอา150พอครับ
150 นะคะเน็กไท
แอนโทเรียม ครับอยู่ตระกูลหน้าวัวตัวหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็มา Golden Flame Golden Flame เท่าไหร่คะ
ครับ ตัวนี้150เหมือนกัน ครับ Golden Flame
150นะคะ อันนี้ภู
เผื่อที่ใครยังไม่มี
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแอนโทเรียมอีกตัวหนึ่งจะเป็นพูซีรีส์ตัวนี้เขาเรียกพูซีรีส์ครับใบเขาจะใหญ่ได้กว่านี้เนาะ
ภู ซีรีส์ ค่ะ
นี่เราแยกมาตัวนี้220
ค่ะ 220
ใครที่ยังไม่มีนะครับ
<coughs> ขอโทษค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ นางชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรนะแก้วแคะ
แก้วแคระ
ครับตัวนี้แก้วแคะอันนั้น120
แก้วแคระ 120 นี่กำลังออกดอกหอมๆที่จำชื่อได้เพอได้กลิ่นดอกแก้ว
แก้วแคะดอกเขาจะประมาณนั้นนะครับแล้วดอกเขาจะเล็ก แก้วแคะ
อันนี้มาชื่อเรด้าตับเป็ดนะคะ
เรด้าเนาะ ครับ
โพยอยู่ที่นู่นมันจะมีภาษาอังกฤษแม่ค้าไม่ได้ถือโพยมาแม่จะอ่านให้ฟัง
คือช่วงดอกเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะมีดอกบานออกมา
เนี่ยค่ะ แต่เหมือนตับเป็ดจริงๆนะคะเรด้าตับเป็ด
ใช่ บางคนเขาเรียกเรด้ากันเนาะอันนี้เอา100
ค่ะ 100 เดียวเองค่ะ
ครับ
เป็นไม้สะสม
เผื่อใครอยากหาอยู่ไม้แปลกหายาก
ค่ะ
ครับ
อันนี
นี่ก็อีกตัวหนึ่ง
้ เป็นไม้ป่าเนาะเหมาะสำหรับที่แปะกับ ต้นไม้ ชอบชื้นๆเฟิร์นค่ะเขาเรียกเขากวางเท่าไหร่คะ
ตระกูลเฟิร์นเนาะ ครับเฟิร์นเขากวาง ครับ ตัวนั้นอยู่200เท่าไหร่นะ280ครับ 280
280นะคะเอานี่มันมีสองหน่อ
เพราะบางทีอะมันยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งแพงราคานะครับนี่เรามาแบ่งปันกัน
ใช่ นี่ไม้ด่างอีกตัวชื่อ
ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญหรือหลินซานด่างนะคะดอกจะสีม่วง
นี่ ตัวนี้ตัวด่างนะครับ ครับ ไม้แดดนี่ชอบแดดเลยถ้ายิ่งแดดมันก็จะยิ่งด่างให้เห็นครับ
ใช่ต้องไว้แดดนะคะถึงจะด่าง
อันนี้แบ่งปันที่180
180 พุ่มใหญ่เลยค่ะ
ครับกระถางพุ่มแล้ว
อันนี้เรามาที่มะนาวคาเวียร์
มะนาวคาเวียร์
เรามีอยู่ 3-4 ต้นแต่เรามานำเสนอ2ต้นอีกต้นอยู่ในถุง
ครับ
อีกต้นอยู่ในกระถางจะบอกว่ามันคนละสีแต่แม่ค้าจำไม่ได้มันจะมีมะนาวคาเวียร์ไส้สีเหลืองไส้สีแดงไส้สีชมพูค่ะ
ครับ สองตัวนี้สีต่างกันเอาง่ายๆครับ ตัวนี้อยู่150แบ่งปันกัน150 ครับ
150 นะคะมะนาวคาเวียร์มะนาวนิ้วอันนี้ที่มันคาเวียร์เพราะผ่าออกมาแล้วข้างในมันจะเหมือนปลาคาเวียร์
อาเกฟ ครับ
อะเกรฟ
อาเกรฟตัวนี้120
เขาตระกูลเดียวกับจันผานะคะ
ใช่
ค่ะเราแบ่งกันที่120แล้วมาตัวนี้คือGolden Finger นะคะ
นี่ กำลังมีดอก
Golden Finger หรือนิ้วทองเนี่ยค่ะ สูงเชียว
ตัวนี้เราไม่ได้เอามาไลฟ์นานแล้วเพราะเราเก็บสะสมไว้ตัวนี้เอา180พอครับ
ใช่พ่อค้าคงร้อนนะคะช่วงนี้หน้าหนาวแต่ร้อน
ครับ เพราะว่ามันเป็นไม้หายากตัวนี้มันเป็นไม้หายาก
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้เอามาไลฟ์หรอกตัวนี้ครับ
แล้วก็มาตัวนี้
ด้วยแอนโทเรียมอีกตัวหนึ่ง
อันนี้แอนโทเรียมราคาตกดิ่ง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 เลย
อันนั้นน่ะมาเป็นไม้ฟอร์มตั้งแม่แล้วเพราะมันมีเริ่มมีฝักเริ่มออกแล้ว
ใช่ค่ะ
เผื่อใครอยากหาอยู่แล้วหรือสะสมเนาะ
เนี่ย เริ่มมีดอก
ตัวนี้เป็นหน้าวัวหัวใจเนาะ
หน้าบัวหัวใจเศรษฐี
ใช่หัวใจเศรษฐี
เท่าไหร่คะ
ตัวแอนโทเรียมตัวนี้350ครับเมื่อก่อนเราขายไซส์นี้อยู่ประมาณ800ถึง
350
1,000เลย
อันนี้เรามาที่
นี่
ยกหน่อยสายทับทิมแต่ 2 in 1
อันนี้เป็น 2 in 1 อีกตัวหนึ่งครับ
มีเฟิร์นค่ะมีเฟิร์นขึ้นมานะคะ
แปลกดี
ตากแดดได้เพราะว่าสายทับทิมชอบแดด
แต่แดงแบบนี้เนี่ยใคร F ก่อนก็คือได้ก่อนเนาะเพราะว่ามันต้องแยกกันแน่ๆอยู่แล้ว
มีต้นเดียว ค่ะอันนี้ต้นเดียว
ครับเพราะไม้กระถางฟอร์มใหญ่ตัวนี้เอา250ครับ
250นะคะ ค่ะแล้ว
ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าหาแล้วก็มันด่างเสถียรสวยมาก
อันนี้จะสวยกว่า
ครับ
คลิปที่แล้ว เดี๋ยวก่อนนางชื่อจังด่าง
จังด่างครับ
แม่คะกำลังจะ
ตัวนี้เท่าไหร่ดีแม่
อันนี้เอาไป350แล้วกันค่ะ
350แล้วกันครับ
เท่ากับที่เคยขายเพราะว่า
จังด่าง ครับเราเคยขายอยู่ราคานั้นแต่ตัวนี้มันจะมีสองหน่อสองยอดอะเรียกว่าสองต้นแล้วเนี่ยต้นเล็กกำลังมาแล้วว่าพอเริ่มใหญ่ไปเขาก็จะด่าง
เราเคยขายราคานี้ อ๋อ ค่ะ
ครับอันนี้ 350ครับ
โอเค
ตัวนี้เป็นไม้
อันนี้ขอมีสตอรี่นิดนึงชื่อคีเปรเมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะกษัตริย์บรูไนอะค่ะจะปลูกไว้ในราชวังเท่านั้นนะคะคนสามัญห้ามปลูกแต่ตอนนี้แพร่หลายแล้วค่ะแล้วทานลูกเขาแล้วก็จะมีกลิ่นตัวหอมกลิ่นเหงื่อหอมแม้แต่ปัสสาวะก็หอมค่ะ เมื่อก่อนแพงมากนะคะเคยซื้อมาต้นคืบหนึ่ง300แต่อันเนี้ยเรามีมาแบ่งปันกันอยู่2ต้นนะคะ ราคาเท่าไหร่นะพี่กุ้ง
อันนี้ 320เป็นไม้หายากไม้สะสมครับตัวนี้
320 ค่ะ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานได้ค่ะประมาณ 7-8 ปีอะค่ะถึงจะมีลูก
สู งประมาณเมตรกว่าๆแล้วนะเมตร20ได้
ตอนมีใบอ่อนจะสวยมากค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าบำรุงดีๆอาจจะมีลูกก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ ค่ะคีเปรฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้คือผู้จอมพล
ผู้จอมพล
เตี้ยค่ะแม่ค้าไม่อยากใช้คำว่าแคระเขาจะสูงไม่มากดอกตัวนี้สีแดงนะคะ ค่ะดูโคนซะก่อน เดิมจะตั้งต้นเป็นบอนไซแต่ไม่อยากให้สูงก็ตัดมาเรื่อยๆตัดมาเรื่อยๆไม่เวลาทำ
มันเตี้ยมันก็จะได้ฟอร์อีกอย่างนึงครับแต่ตัวนี้เราเอา200 แบ่งปัน 200 ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ 200นะคะ คุ้มมากเลยดูโคนซะก่อนนำเสนอมาสุดท้ายอันนี้
เข้ามาตัวสุดท้าย
เราเคยไลฟ์ไปแล้วแต่นั่นคนละกระถางนางชื่อ
ตัวนี้ฟอร์ม จะใหญ่ขึ้นยี่เพ็ง
เฮนน่าหรือเทียนกิ่ง
เทียนกิ่งครับ
ค่ะ
ตัวนี้ฟอร์มเขาจะใหญ่ขึ้น
อันนี้สีปูนนะคะใบเขามีสรรพคุณที่เราใช้หมักผมแล้วเขาจะกัดสีผมให้อ่อนลง
ใช่
นี่ค่ะ เป็นกิ่งตอนนะคะ
กิ่งตอนฟอร์มใหญ่แล้ว
ค่ะ
ก็คือไปลงดินก็มีดอกสวยเลยตัวนี้
ค่ะเท่าไหร่คะ 150 เอง
150 แบ่งปันกัน 150 ใช่
แต่บอกก่อนนะคะว่ามีต้นหนึ่งมันจะมีอีกต้นหนึ่งแต่มันเล็กอะค่ะยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อทางพี่กุ้งมานะคะ เผื่อบางทีเรามีอีกต้นหรือสองต้นเราจะได้ให้พี่กุ้งถ่ายให้ลูกค้าดูยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพจสวนมุมไม้บ้านของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
ขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แม่ถ่ายต้น